ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิบโมงกว่าๆแล้วเนาะ จะ สิบเอ็ดโมงแดดแรงนิดนึงนะคะ วันนี้มาให้เคล็ดลับนะคะ ในการ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างไรทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นได้สบายขึ้นนะคะ ก็เมื่อเช้านี้เนาะไปออกกำลังกายมานะคะ ไปเดินจ็อกกิ้งมาก็เลยคิดว่า เออนำสิ่งเนี้ยนำความรู้นี้มาให้เพื่อนๆดีกว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ ก็เลยไปหางานวิจัยมานะคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยให้เรานอนหลับดีขึ้นได้จริงไหมนะคะ ก็มีงานวิจัยอยู่งานหนึ่งนะคะที่ เอ่อเป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแพทย์นะคะ แถบอเมริกาเขาได้นำคน คน คนแก่นะคะที่อายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปีเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะ แล้ว มีปัญหาเรื่องการนอนหลับก็คือหลับไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับเป็นแบบอินซอมเนียเลยมีปัญหาการนอนหลับมามากกว่า สาม เดือน นอนไม่ค่อยได้หลับหลับตื่นตื่นนะคะ คนแก่จะมีปัญหาการนอนหลับได้ง่าย เขาก็เลยนำคนแก่มาวิจัยนะคะ วินำมาวิจัยนำมาทดลองยังไงเนาะเขาก็ได้นำ คนนี้ค่ะ คนไข้เนาะหลายคนอยู่นำมาทดลองว่าให้ดูซิว่าออกกำลังกายกับให้ความรู้เรื่องการนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ย พอให้ความรู้แล้วก็ออกกำลังกายไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณภาพการนอนหลับของเขาดีขึ้นไหมนะคะ ผลปรากฏว่าดีขึ้นจริงๆค่ะทุกคน ก็คือเขาได้นำให้ ฮัลโหล ยังสัญญาณดีไหมเอ่ย อ่ะ เขาได้นำคนกลุ่มนี้นะคะ ไปออกกำลังกาย โดยออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ อย่างน้อย สามสิบ นาที ออกกำลังกายแอโรบิกเนี่ย ก็คือจะต้องออกกำลังกายโดยให้มีอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ สูงกว่าอัตราการเต้นของหัวใจปกติในคนนั้นๆ มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือออกกำลังกายแบบไหนก็ได้นะคะ ที่ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจของเรามันเต้นเร็วมากกว่าปกติ มันได้ใช้แรงมากกว่าปกติ เต้นแบบอย่าง เอ่อ ปกติแล้วอัตราการเต้นของหัวใจของเราอยู่ที่ ปกติแล้วอัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยปกติแล้วอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะคะ ถ้าไปออกกำลังกายมันก็จะต้องชูดมากกว่านั้นเนาะ ก็ให้ไปคำนวณเอานะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ย มีอัตราการเต้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปกติ มันจะต้องมีอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่ แต่ ไม่ต้องไป เอ่อ เขาเรียกว่าไงแหละดีละไม่ต้องไปแบบว่าเคร่งเครียดกับการนับตัวเลขขนาดนั้นนะคะ เอาอะไรก็ได้ที่ทำให้เราออกกำลังกายแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีอัตราการเต้นของหัวใจของหัวใจสูงขึ้น หรือว่าออกกำลังกายไปสักพักแล้วพูดไม่ค่อยเป็นคำนะคะ พูดหรือว่าพูดได้แค่เป็นคำเออโอเค ฉันวิ่งได้ดีนะ วันนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่มันยังพูดได้แบบเป็นคำแต่ไม่ประติดประต่อเป็นประโยค ถ้าออกกำลังกายไหนแล้วยังพูดได้เป็นประโยคสบายๆเลยเนี่ย อันเนี้ยยังไม่ได้ขั้นที่เขาต้องการ จะต้องได้ออกกำลังกายให้หัวใจเราเต้นจนกระทั่งพูดได้เป็นแค่คำๆเท่านั้นนะคะ เขาก็เอาคนแก่เหล่านี้ค่ะไปออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ แล้วก็ให้มีอัตราการเต้นของหัวใจที่มากขึ้นกว่าเดิมเนาะประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลาประมาณ สี่ เดือนนะคะ ผลปรากฏว่า หนึ่ง เพิ่มการทดลองเนี้ยค่ะ การออกกำลังกายแอโรบิกเนี้ยมันเพิ่ม เอ่อ slow wave sleep ให้แก่คนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับในคนแก่ slow wave sleep คืออะไร slow wave sleep เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึก หลับแบบมีคุณภาพ หลับลึกประมาณที่ non เร็ม stage สาม stage สี่ นะคะ มันเป็นช่วง เอาง่ายๆก็คือมันเป็นช่วงที่เรานอนหลับลึกนั่นเอง การออกกำลังกายมันจะไปเพิ่ม เอ่อ slow wave sleep คลื่นสมองของเราในช่วงการหลับลึกทำให้เราหลับได้ลึกขึ้นนะคะ อันที่สองมันจะไปเพิ่ม sleep latency นะคะ sleep latency เนี่ยคือช่วงเวลาที่เราปิดไฟหัวถึงหมอนนะคะ หัวถึงหมอนแล้ว จนกระทั่งนับตั้งแต่เวลาที่เราหัวถึงหมอน จนกระทั่งเราเริ่มหลับจริงๆนะคะ เป็นช่วงช่วงการเริ่มต้นของการนอนหลับ เขาก็จะดูว่าช่วงนี้เราใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่ถึงจะนอนหลับได้จริงๆนะคะ ก็ผลพบว่าการออกกำลังกายมันจะไปลดระยะ sleep latency ได้ ก็คือเราจะใช้เวลาแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แล้วเราก็จะนอนหลับได้นะคะ เพิ่มคุณภาพอันที่สาม เพิ่มคุณภาพของการนอนหลับนะคะ ก็คือตื่นขึ้นมาแล้วจะมีความรู้สึกสดชื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น รู้สึกว่าได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้มาให้ความรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อต่อการนอนหลับนะคะ อันที่สาม การออกกำลังกายทำให้คุณภาพการนอนหลับของผู้วิจัยผู้ทดลองดีขึ้น อ่ะ อันที่สี่ มันทำให้ sleep duration นะคะ หรือว่าในหนึ่งคืนเนี่ยเขามีช่วงการนอนหลับที่ยาวกว่าเดิม คือเขาเอานำคนแก่นะคะ คนแก่พวกนี้เขาจะแบบว่า คือด้วยความ มันเป็นด้วยความที่อายุเขามากขึ้นแล้วนะคะ สารต่างๆนานาในร่างกายมันทำงานไม่ค่อยสมดุลเหมือนคนวัยรุ่นปกติ เมลาโทนินก็จะหลั่งลดลงนะคะ แล้วก็มันจะทำให้คนแก่คนสูงวัยเนี่ยหลับได้ หลับได้ใช้เวลาการนอนหลับได้แป๊บเดียวแล้วเขาก็จะตื่นแล้ว คือถ้าใครที่มีผู้สูงวัยอยู่ที่บ้านนะจะรู้เลยอากงอาม่าคุณย่าคุณยายจะตื่นและตีสามก็จะตื่นตีสี่ก็จะตื่น คือเขาจะมีช่วงเวลาที่สามารถนอนหลับระยะเวลาเนี้ยได้แค่นิดเดียวนะคะในแล้วในงานวิจัยเนี้ยเขาได้นำคนที่สูงอายุนะคะที่มีช่วงเวลาการนอนหลับในหนึ่งคืนเนี่ยอย่างน้อยประมาณอย่างน้อย น้อยกว่าหกชั่วโมงนะคะนำมาทดลองและผลทดลองอันที่สี่พบว่าช่วงระยะเวลาการนอนหลับ ในแต่ละคืนนะคะชั่วโมงชั่วโมงในการนอนหลับในคืนคืนนึงเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นมันมากกว่าห้าชั่วโมงเออมันมันเจ๋งมากการออกกำลังกายแล้วอันที่ห้านะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะไม่แน่ใจว่าภาพกับปากมันพอจะไปตรงกันไหมนะคะภาพเสียงชัดเจนดีไหมเอ่ยถ้ายังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะคะปาหนันจะได้รู้เนาะวันนี้ยังไม่ได้เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะคะ อ่า เอ๊ะลืมไปแล้วว่า ถึงข้อที่เท่าไหร่แล้วนะทุกคนลืมมาถึงข้อที่เท่าไหร่แล้วถึงข้อที่ห้าแล้วเนาะอ่าฮะแล้วก็ข้อที่ ข้อที่หกนะคะคนแก่ชอบนอนช่วงตอนกลางวันใช่ไหมเออมันมีความง่วงในตอนกลางวัน หรืออาจจะเป็นวัยรุ่นก็ได้ แล้ววัยรุ่นที่ช่วงเนี้ยอากาศร้อนเพื่อนๆสังเกตไหมอากาศร้อนแล้วมันทำให้เราง่วงซึมเพลียๆมันรู้สึกอยากนอนนะคะ ขอบคุณค่ะชัดเจนภาพกับปากชัดเจนตรงกันขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะพี่มุกอ่ะคนแก่คนสูงวัยชอบงีบหลับตอนกลางวันอันนี้เป็นอะไรที่แบบเบสิกพื้นฐานมากที่แบบเจอบ่อยมากนะคะถ้าใครมีผู้สูงอายุสูงวัยอยู่ที่บ้านพยายามดูแลอย่าให้เขาหลับช่วงตอนกลางวันมากจนเกินไปมันจะส่งผลทำให้ช่วงตอนกลางคืนเขานอนไม่หลับแล้วก็มีระยะเวลาในการนอนหลับที่น้อยเกินไปส่วน เอ่อคนเรานะคะอันนี้มันเป็นทางงานวิจัยเนาะว่าเขาได้ทดลองมาแล้วว่าอัตราเฉลี่ยชั่วโมงเฉลี่ยที่ควร ในแต่ละช่วงวัยที่ควรจะนอนเนี่ยผู้ใหญ่ควรจะนอนอยู่ที่เจ็ดถึงแปดถึงเก้าชั่วโมงประมาณนี้นะคะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะแล้วงานวิจัยนี้ข้อที่หกนะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ความง่วงตอนเอ่อตอนกลางวันลดลงนะการออกกำลังกายจะทำให้ความง่วงตอนกลางวันลดลงและข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายมันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มมากขึ้นเออมันดีใช่ไหมเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปเพิ่มสารต่างๆนานาในร่างกายมันจะไปเพิ่มสารสื่อประสาทมันจะไปทำ